คน โห ดูสิคะ เงิน สวัสดีค่ะ มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ แม่อ้อยและอิคคิวพาเพลินค่ะ วันนี้เราจะมาติดตามผลงานลูกชายนะคะว่าเอาขนมมาขายที่โรงเรียนจะได้ เท่าไหร่นะคะ เรื่องมีอยู่ว่า ลูกชายบอกว่าแม่อิคคิวอยากได้เกม อยากโหลดเกม แต่ว่าเสียตังค์เราก็แนะนำ แม่อ้อยก็แนะนำให้ว่าลองไปขายเอาขนมไปขายให้กับเพื่อนสิลูกอย่างนี้นะ ขายได้เท่าไหร่ลูกก็เก็บไว้ สะสมไว้ลูกอยากได้อะไรลูกก็เอาไปซื้ออย่างเงี้ย ต้องฝึกให้เขารู้จัก มีความอดทน อดออม เงินแต่ละบาทที่ได้มาเนี่ยมัน กว่าจะได้มามันก็ยาก และทำให้เห็นคุณค่าของเงินค่ะ แม่อ้อยก็เลยแนะนำให้ลูกชายเอาขนม ไปขายให้เพื่อน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า วันนี้ลูกชายเราจะขายได้ หรือไม่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตอนนี้เรากำลังเข้าไปที่โรงเรียนลูกชายนะคะ อันนี้ทางเข้าโรงเรียนนะคะ รถก็จะติดกันประมาณนี้ค่ะ <laughs> เข้ามาแล้วค่ะโรงเรียนนะคะ เข้ามาแล้วค่ะ ประตูโรงเรียนนะคะ ไหนนะลูกเราอยู่ตรงไหนนะอีคิวตรงไหนนะคะ ช่วงเวลานี้ใครกำลังรับลูกบ้างเอ่ย <laughs> 4:30 ว้าย ไหนนะอีคิวอยู่ไหนนะคะ อีคิวอยู่ไหน มาแล้วค่ะนู่นนู่นนู่นมาแล้ว อุยไออุยไอแล้วเนี่ย มาแล้วค่ะ กำลังขึ้นรถมา ขึ้นมาแล้วค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับ
โอ้
วันนี้ของแม่อ้อย
ขายได้เยอะโคตรจนหมดถุงเลย
โอ้ยขายได้หมดด้วย โอ้
โอ้ยครับครับครับ
เพื่อนว่าไงอร่อยไหม
อร่อย
เพื่อนบอกพรุ่งนี้เอามาอีกไหม
ได้เงินเยอะด้วย ใช่พรุ่งนี้เอามาอีก
โอ้โหได้กี่บาท
ได้เงินเยอะด้วย ผิวเปลี่ยนไปไหม
ทำไมครับร้อนเหรอลูก
ใช่
ร้อน
ร้อน
อากาศเริ่มร้อนแล้วค่ะ
วันนี้เรียนครูลินใช่ไหม
ครับ เดี๋ยวไปเรียนพิเศษต่อ ขายได้กี่หมื่นหน้าวันเนี้ย
300
300เหรอจริงหรือเปล่า
จริง
อะ จริงอะไม่ไวขนาดนั้นไม่รวมของเก่านะ
จริง
โอ้โห
ไม่รวมของเก่าก็ประมาณ120
เดี๋ยวต้องนับสต็
ซื้อคิว5 บาท
อกว่า เอาไปขายกี่อัน ดูสิ
เยอะอยู่นะ
ขายได้กี่บาทเนี่ยโอ้โห คน โห ดูสิคะ เงิน โห ดูสิคะ โอ้มีเยอะเลยนะคะ โอ้โห
อันนี้มันขังจริงๆนะ
อะไรขังครับ
เนี่ยนะครับอันนี้มันขังจริงๆนะ
ไหนอันนี้เหรอ
ใช่สายสิญจน์มันอยู่ในนี้มันขังจริงๆ
โอ้ขายได้เยอะมากเลย โอ้โห ได้แล้วครับ เงินออมเงินสะสมที่เขาอยากจะได้ของชิ้นหนึ่งนะคะ แม่อ้อยก็เลย ต้องฝึกให้เขารู้จัก หาเองแล้วก็เงินแต่ละบาทเนี่ยหายากแค่ไหนกว่าจะได้มา
โคตรยากเลย
ไม่ใช่ว่าอยากได้นู่นอยากได้นี่ขอแม่ขอป๊าป๊าอย่างเงี้ยจะเอาไม่ได้ต้องฝึกให้เขารู้จัก หาเงินเอง แล้วให้เขารู้จัก อดออมประหยัดและอดทน ต้องฝึกแล้วค่ะต้องฝึก
แล้วก็ได้ของสิ่งนั้นมาแล้ว
แล้วก็ได้ของสิ่งนั้นมาแต่ว่าของที่เราไปขายยังไม่หมด
ใช่
นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาขายต่อ ป้านุ้ยเนี่ยสวัสดีครับกัน
ครับ <laughs> ร้อนร้อนร้อน
ขายอันเท่าไหร่ครับวันนี้
5 บาทขายดีมาก
อันละ5 บาทเลยเหรอลูก
ใช่เขาขายดีมากเลย
โอ้โห ชิ้นละ5 บาทเลย
ใช่ขายดีจริงๆ
2 ชิ้นก็10 บาทอะดิ โอ้โหแล้วเมื่อเช้าลูกไปกี่อันนะลูกนับป่ะ
หลายอันอยู่
หลายอันอยู่ นี่นะคะโอ้ไม่เห็นเอาโชว์ให้เขาดูหน่อยลูกว่าเราขายขนมอะไร เอื้อมมาหน่อยสิลูก เอื้อมมาหน่อยเร็ว <laughs> กางเกง ยกมาทั้งถุงแหละ ยกมาได้ไหม ยกมาเลยเดี๋ยวแม่เก็บเอง นี่ค่ะ มันชื่อขนมอะไรนะ ชื่อขนมอะไรนะ เป็นเกี่ยวกับข้าวโอ๊ต original ขนมอะไรอ่ะ แม่อ้อยก็อ่านอะไรก็ไม่เป็นเนี่ย นี่นะคะ เจนเจน นี่ค่ะ ลูกชายเอาขนมอันนี้ไปขายนะคะ อร่อยมากจริงๆค่ะ
ใช่ครับ
มันมีหลายรสหลายกลิ่นหลายรสมาก มี original สตรอเบอรี่ แล้วก็รส มันม่วง แล้วก็อะไรนะครับ ช็อกโกแลตค่ะ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้รส
แล้ว
ดูสิให้ทุกคนดู
อันนี้รส original
original ก็คือข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ตล้วนๆนะคะ นี่เนี่ยค่ะ นี่
แล้วมันบดก็ขายดี
มันม่วง
มันม่วงก็ขายดีด้วย
มันขายดี แล้วก็มันจะมีอีกไส้หนึ่งอีกรสหนึ่งก็คือถั่ว ไส้ถั่วอัลมอนด์ แล้วก็
ใช่ครับ
อะไรนะ มะม่วงหิมพานต์นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ ฝึกให้ลูกชายรู้จัก คุณค่าของเงินนะคะ หาเงินแต่ละบาทว่ามันยากแค่ไหนและเหนื่อยแค่ไหนนะคะ
มันก็ไม่เหนื่อยแล้วรอเพื่อนมาซื้อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราจะให้ลูกชายไปขายต่อนะคะ เดี๋ยวเรามานับดูนะคะว่าวันนี้เราจะขายได้กี่บาทกันนะคะ
ครับตอนเย็นนะครับตอนเย็น
เดี๋ยวตอนนี้ไปส่งลูกชายไปเรียนพิเศษต่อนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นกลับถึงบ้าน แม่อ้อยและคิวก็จะนับเงินกันค่ะว่า ขายได้กี่ หมื่น หรือว่า
ไม่
หลักสิบ หรือว่าหลักร้อยนะคะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ
ครับ ครับ ก่อนอื่นเราต้อง ไปกินขนมแล้วก็ไปเรียนพิเศษแล้วค่อยกลับมา งั้นก็เจอกันอีกตอนสักประมาณ6 โมงหรือ1 ทุ่มนั่นแหละครับ ไปก่อนนะครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ เรียนพิเศษเสร็จเรียบร้อย อาบน้ำเรียบร้อย กินข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะมานับ อะไรคะ
นับอะไรครับนับเงินกันนะครับ
นับเงินกันนะคะว่าวันนี้ลูกชาย ขายได้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลย
ดูนะครับ
วันนี้ขายได้กี่บาทคะช่วยกันนับเร็ว
20
20
40
40
60
60
80
80
100
100นะคะ
120
120
170
170
180 190 200 210
200 บาท
220 230 240 250
อ่า
260 270
อ่า
280
อืม
290
อ่า
9ไม่ใช่
300
300
โอ้โห นี่ขายได้ 300 บาทค่ะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ แม่อ้อยจะเอามาให้อีคิวขายอีกนะคะว่าจะได้เพิ่มอีกเท่าไหร่นะคะ วันนี้ขายได้เท่าไหร่ครับ
300 บาท
300 บาท
เครื่องรางขลังจริงๆ
กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทนะคะ
ใส่ไว้
เราต้องเก็บออม วันนี้นะคะ ฝึกให้ลูกชาย
หัดหาเงิน ว่าหาเงินมันยากสักขนาดไหน
คุยได้คุย ฝึกให้ลูกชายหาเงินนะคะ ว่าเงินแต่ละบาทเนี่ยมันได้มายากมากเลยนะคะ กว่าที่เราจะได้เงินมา วันนี้ขาย มีความรู้สึกไงครับ ขาย
ดีใจครับที่เพื่อนมาซื้อเยอะ
แล้วก็อะไรอีกครับ
แล้วรู้ว่ามันหาเงินยากขนาดไหน
แล้วเราต้องประหยัดไหม
ประหยัด
ประหยัด แล้วก็เก็บออมไว้ใช่ไหมครับ เงินแต่ละบาทก็หายาก
ใช่ครับ อันนี้นะครับ คือเงินที่เราจะเอาไป ไม่บอกครับ เดี๋ยวรอคลิปหน้า
อ้าว มีคลิปหน้าด้วย มีคลิปหน้าด้วยนะคะ
<laughs>
วันนี้แม่อ้อยและอีคิวก็ขอจบคลิปกันเท่านี้นะคะ
ครับ
วันนี้ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งของลูกชายนะคะ ได้แสดงบทบาทค้าขาย รู้จักหาเงิน
ใช่ครับ
ว่ากว่าจะได้เงินนี้มานะ เราต้องทำยังไง แล้วกว่าเราจะได้ของที่เราต้องการ ต้องสะสมเงินเท่าไหร่ถึงจะได้เอาเงินที่เราหามาเนี่ย
ใช่
มาซื้อของได้นะคะ
ใช่
เอาเร็วเร็วเร็วก้า
แล้ววันนี้เราก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม
กด ติดตาม
กดแชร์
กดแชร์
และกดกระดิ่ง
และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอกำลังใจด้วย
ครับ
ขอกำลังใจทุกคนด้วยนะคะ ช่วยติดตาม
แล้วก็ช่วยแชร์คลิปของเราไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> สำหรับวันนี้แม่อ้อยและคิวพาเพลินต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย
สวัส
สวัสดีครับ
ดีค่ะ